หนูหิวจังเลย ใครก็ได้ทำอาหารให้หน่อย ใครนั่นนะ
Oh.
ฉันคือเชฟทำอาหารอย่างมืออาชีพ มีคนร้องไห้เพราะความหิว ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ ฮะ ใครร้องไห้เนี่ย รู้แล้ว นั่นคือน้องของฉันเอง เอมม่า พี่กำลังไปหาแล้ว โอ้ ฉันคือคุณย่า และย่าทำอาหารให้ทุกคนได้อิ่มใจ ย่ากำลังไปแล้วจ้า เอมม่าทุกคนมาหาเธอแล้ว บอกพวกเขาสิ ร้องไห้ทำไม หนูร้องไห้เพราะหนูหิว มาเริ่มฉันทำอาหารกันเถอะ เอาล่ะ และหนูต้องการให้ทุกคนทำพิซซ่า รออยู่นะคะ ไม่มีปัญหา พิซซ่าเหรอ ได้เลยจ้า ย่ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง พิซซ่าแบบไหนที่หลานสาวของย่าจะชอบ ก่อนอื่น ใส่มะเขือเทศบด เทให้ทั่ว และจากนั้นก็เพิ่มชีสลงไปด้วย และใส่ไส้กรอก โอ้สวยงามมาก เหลือแค่ต้องเอาเข้าเตาอบ และก็รอนิดหน่อย อะไรจ๊ะเชฟ โอ้หลานรักของย่า อะไรทุกคน หนูทำแป้งหล่นนิดหน่อย แต่หนูเพิ่งเรียนทำอาหารเองนะ ไม่ต้องเศร้าจะหลานรัก เดี๋ยวย่าแบ่งแป้งให้ ขอบคุณนะคะย่า เอาล่ะ ตัดสินใจแล้วจะทำพิซซ่าหวานๆ มันจะอร่อยที่สุดแน่นอน มาร์ชเมลโล่เหลวเล็กน้อย และจากนั้นใส่ลูกกวาดสกิทเทิลหลากสี โอ้ มันสดใสมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย จัดเรียงแล้วก็เอาเข้าเตาอบได้ เอาล่ะ ชมรมทำอาหารจบลงแล้ว หมายความว่าถึงเวลาของเชฟมืออาชีพ ฉันต้องการแป้งที่สมบูรณ์แบบเลยเพิ่มสีดำ โหแปลกประหลาดจัง และต่อไป เราก็เอาไม้นวดแป้งมารีดให้เป็นแผ่น เพิ่มซอสมะเขือเทศกัน และจากนั้นก็ขูดชีสลงไป เพิ่มกุ้ง 2-3 ตัว อาหารทะเลเลยนะทั้งหมดนะ และก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศ นี่สิพิซซ่าที่ฉันเข้าใจ ไม่อยากจะเชื่อ ตั้งเวลา 5 นาที ส่วนย่าจะงีบสักหน่อย คุณย่า โอ้ อะไรกันเนี่ย เสียงดังจัง อ๋อ พิซซ่าของเราสุกแล้ว สุดยอด หากพิซซ่าทั้งหมดพร้อมแล้วก็ถึงเวลาเสิร์ฟให้หนูน้อยเอมมา เธอหิวมากจริงๆ มาลองกันเร็ว โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย พิซซ่าไหม้งั้นเหรอ ไม่ มันไม่ได้ไหม้แต่ว่า หนูไม่ชอบอาหารทะเล อย่าแหยง ไม่ โทษทีนะคะ แต่หนูจะไม่ลอง แต่ว่าชิ้นนี้สิ ดูน่ากินมาก มาลองกันเถอะ แต่ว่ารสชาติก็งั้นๆ แต่ว่าชิ้นนี้เหมือนที่หนูวาดเลย เหลือแค่ต้องลอง ชีสยืดแล้วก็ยาว พิซซ่าอันนี้ชนะแน่นอน ย่ารู้ว่าหลานสาวของย่าต้องชอบ ทุกคนเข้าใจหรือยังว่าใครคือมือโปร อย่ารู้จังว่าครั้งนี้เอมม่าจะวาดอะไรนะ เบอร์เกอร์เหรอ เจ๋งเลย งั้นก็ทุกคนพร้อมแล้ว ไม่มีปัญหาอย่าทำได้ ต้องใช้เนื้อดิบจริงๆเหรอ โอ๊ย มันหยะแหยงอะ รู้อะไรไหม หนูอยากทำอะไรที่สดใสกว่านี้ หนูจะทำเบอร์เกอร์หวานๆ น้องสาวต้องประทับใจแน่นอน เอาล่ะ ทานูเทลล่า และจากนั้นก็ใส่มาร์ชเมลโล่ คุณย่าชอบไอเดียของหนูไหม ก็ไม่รู้สิจ๊ะ ย่าจะทำเบอร์เกอร์แบบดั้งเดิม ย่าแค่ต้องการขนมปังสดใหม่ ต้องอุ่นสักนิดหน่อย งานนี้ง่ายมาก ฉันเรียนทำเบอร์เกอร์มาตั้งแต่อายุ3 ขวบแล้ว อะไรกันเนี่ย งั้นก็ย่าจะทำต่อ ย่าต้องการเนื้อบดเพื่อทำเนื้อย่างแสนอร่อย ค่อยๆทอดในกระทะ
Oh.
โอ้โอ้ ย่าไม่ได้นอนนะ แค่งีบนิดหน่อย โอ้นั่นมันกลิ่นไหม้อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น คุณย่าใจเย็นๆก่อนค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี หนูแค่ย่างมัชเมลโล่ เอาล่ะ ใส่ลงไป แล้วจากนั้นก็เพิ่มเยลลี่ริบบิ้น และประกบด้วยขนมปัง สวยจุง โอ้เชฟ ดูนั่นสิ ตลกจังเลย ไม่มีอารมณ์ขันเลยนะ เนื้อย่างของฉันพร้อมแล้วล่ะ ต่อไปก็มาทอดเบคอนกัน ที่ฉันจะใส่ในเบอร์เกอร์ด้วย จากนั้นก็มาประกอบเบอร์เกอร์ใส่ซอสมะเขือเทศผักกาด เนื้อย่าง ชีส มะเขือเทศหัวหอม และเบคอนที่ย่างมา และแต่มันยังไม่พอทำอีกหลายๆชั้นดีกว่า นี่สิคนละเรื่องเลยประกบขนมปังเสียบไม้เพื่อไม่ให้เบอร์เกอร์ถล่ม เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โอ้ เดี๋ยวย่าจะประกอบร่างเหมือนกันสักครู่หนึ่ง ใส่ซอสมะเขือเทศ และจากนั้นก็ประกอบด้วยขนมปังเท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า วิเศษมากโอ้แมรี่ ขอโทษค่ะคุณย่าหนูหยุดย่างไม่ได้สักทีมันสนุกมาก
Oh my god.
หนูแค่อยากทำน้ำตาลกรอบๆเคลือบขนมปัง ใช่แล้วดูเจ๋งมาก กินให้อร่อยนะ ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยเบอร์เกอร์ตั้งหลายอันมาเริ่มจากอันนี้กัน มีตั้งหลายชั้นใหญ่และก็อร่อยมากๆเบอร์เกอร์อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้ไส้หายไปไหนหมดอะ มันหลุดออกหมดเลย หนูไม่ถูกใจสิ่งนี้ไม่กินเด็ดขาด เอาล่ะแล้วนี่คืออะไรที่ไม่ธรรมดาเลย มันหวาน อะไรกันเนี่ย พี่แมรี่รู้วิธีทำให้หนูประหลาดใจเสมอเลย อร่อยมาก เอาล่ะได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้ว คนนั้นก็คือเชฟ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะทำไมไม่ใช่หนู
Huh?
ทุกคนดูทางนี้ค่ะ ครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำนักเก็ต
Oh. Okay.
เกิดอะไรขึ้นโอ้
Oh.
ย่าอยู่ไหนเอาย่าอยู่นี่ นักเก็ตเหรอได้เลยจ้า ก่อนอื่นให้เทน้ำมันใส่กระทะ เยี่ยมมาก คุณย่าขอน้ำมันได้ไหมคะขอร้อง ขอบคุณค่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่ไหลออกมา เร็วเข้า โอ้ ดูเหมือนจะเทมากเกินไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก
Sorry.
แมรี่ระวังหน่อยสิ ช่างเถอะย่าจะทำต่อ หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อทำนักเก็ต และจากนั้นก็มาตอกไข่ ใส่ชาม และก็ตีทีนี้ได้เวลาชุบกันแล้ว ชุบใส่ไข่และเกล็ดขนมปัง แบบนี้ นักเก็ตสวยๆเอาไปทอดกัน กลิ่นหอมน่ากิน ตักที่ทอดแล้วใส่จาน
Look.
ไม่เอาน่าเดี๋ยวฉันแสดง masterclass ให้ทุกคนได้ดู เราต้องการทอง ตกแต่งนักเก็ตด้วยทองคำ ดูแพงและน่าประทับใจ และก็ตกแต่งจานด้วยมะเขือเทศและดอกไม้ และเพื่อเพิ่มการเสิร์ฟที่งดงาม ฉันจะใช้น้ำแข็งแห้ง ดูสิว่ามันสวยงามแค่ไหน ไม่อยากจะเชื่อ เอาล่ะ หนูก็มีไอเดียแล้ว หนูจะใช้นักเก็ตสำเร็จรูป แต่ขอเพิ่มอะไรอีกเล็กน้อย หนูต้องการชีโตส ทุบให้แหลก โอ้คุณย่า หนูไม่ทำอีกแล้ว สำเร็จ เทออกมา แล้วก็เอามาชุบที่ชีโตส จากนั้นก็ไปทอดกัน ทีนี้ก็มาใส่จานได้ หนูคิดว่าดูน่ากินมากๆ เก่งมากจ้ะแมรี่ โอ้ อย่าลืมซอสมะเขือเทศไปเลย บีบซอสใส่จาน ทีนี้เอมม่าได้เวลาลองแล้ว โอ้เย่ดูน่ากินทั้งนั้นเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย มีควันด้วย นักเก็ตก็เป็นสีทอง ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ว่าหนูไม่ชอบรสชาติอะ
Oh.
แต่ว่านักเก็ตอันนี้ดูเหมือนในภาพเลย อร่อยจัง เอาล่ะ แล้วจานสุดท้าย ดูไม่ธรรมดา โอ้โห มีชีสอยู่ข้างใน แล้วก็ชีโตสด้วย พี่สาวชนะ จริงเหรอ เย้ ชนะแล้ว ครั้งนี้ทำคุกกี้ให้หน่อยนะคะ ได้เลย คุกกี้เหรอ ก็ได้ ต้องทำยังไงบ้าง แม่พิมพ์ ทำไมต้องใช้แม่พิมพ์ด้วยล่ะ แต่ถ้ามีที่กลิ้งสิ ทำให้แป้งแบนกัน ใจเย็นๆก่อนนะ
Look.
ต้องใช้แบบนี้ต่างหาก ค่อยๆรีด จากนั้นก็ใช้แม่พิมพ์กลมๆตัดคุกกี้ออกมา เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกและก็วางแผ่นกลมๆที่ถาดเอาไปอบได้ ไม่ยากเลยใช่ไหม ทีนี้ก็แค่ต้องรอเท่านั้น โอ้โห ทุกคนเอาคุกกี้เข้าเตาอบแล้ว แต่หนูยังไม่ทำอะไรเลย เอาล่ะ ต้องเร่งมือ ที่ตัดพิซซ่า เอามาตัดคุกกี้กัน เยี่ยมเลย ทีนี้ก็โรยด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ น้องสาวต้องมีความสุขที่ได้กิน เพราะน้องชอบมากๆ เอาไปเข้าเตาอบแล้วก็รอ
Okay.
คุกกี้ของย่าสุกแล้วล่ะ เหลือแค่เอาออกจากเตาอบ โอ้กลิ่นหอมเหลือเกิน วิเศษไปเลย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ย่ายังไม่เห็นสิ่งที่ฉันทำ มันจะไม่ใช่คุกกี้ธรรมดาธรรมดา แต่มันจะเป็นบ้านขนมปังขิง หนูน้อยเอมม่าต้องชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของฉันแน่นอน ประกอบบ้านเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่ง ด้วยครีมสีขาวและลูกกวาด และจากนั้นอย่าลืมโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง บ้านขนมปังขิงพร้อมแล้ว โอ้โห แมรี่ อย่าเอาคุกกี้ไปนะ เอาคืนมา แล้วคุกกี้ของหลานก็ไหม้แล้วเอาไม่นะไม่ คุกกี้ของหนู แย่ที่สุดเลยแย่ที่สุด อย่าบอกนะว่ามันไหม้อะ โอ๊ย ดูเหมือนจะช่วยมันไม่ได้แล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ กินให้อร่อยนะจ๊ะหลานรัก โอ๊ยนี่มาอะไรกันเนี่ย คุกกี้ดูแย่มาก หนูจะไม่ลองหรอก
Okay.
ว้าว บ้านขนมปังขิงงั้นเหรอ อลังการงานสร้างแล้วก็อร่อยมาก ทีนี้มาชิมคุกกี้ของคุณย่ากัน กลิ่นหอม
Yummy.
แล้วก็ ผู้ชนะก็คือบ้านขนมปังขิง อร่อยมากๆแล้วก็สวยด้วย ใครสงสัยบ้างล่ะ ขอบคุณนะ